น้องๆครับ การจับกลุ่มแข่งรถมอเตอร์ไซค์บนถนนสาธารณะในเวลาค่ำคืน นอกจากจะสร้างความรำคาญให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนและบ้านเรือนรอบข้างแล้ว หลายครั้งก่อให้เกิดอุบัติเหตุจนถึงชีวิต แต่ก็ไม่สามารถทำให้ความคึกคะนองของน้องๆวัยรุ่นบางกลุ่มลดลงได้เลย
คืนวันเสาร์ เวลาประมาณตี 2พวกผมก็ได้นัดกันไปแข่งรถที่ถนน ที่มีรถมากมาย ไปดูเพื่อนผมแข่งรถ พอตำรวจมาตำรวจก็ได้ปิดหัวท้าย และไล่ต้อนพวกเราจับพวกเรามาทีละคน ผมก็บอกไปแล้วว่าผมไปเชียร์ผมไม่ได้ไปแข่ง ผมมาเชียร์เฉยๆไม่น่าเชื่อว่าจะมีความผิดไปด้วย พอผมโดนจับ พ่อแม่ก็ไปกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อประกันตัวผม
ต้องบอกกับน้องๆนะครับที่คิดจะไปเชียร์หรือไปดูการแข่งขันมอเตอร์ไซค์บนถนนสาธารณะ ถึงแม้ว่าน้องเองจะไม่ได้เป็นผู้ขับขี่ แต่ก็ถือได้ว่ามีความผิดตามกฎหมาย ฐานสนับสนุนหรือส่งเสริมให้มีการแข่งรถในทางโดยไม่ได้รับอนุญาต อัตราโทษจำคุกไม่เกิน 3 เดือน หรือปรับตั้งแต่ 2,000 ถึง 10,000 บาท และถูกสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่ หรือเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่อีกด้วย แต่ถ้ามีการเฉี่ยวชนจนทำให้ผู้อื่นได้รับอุบัติเหตุนะครับ น้องๆก็จะมีข้อหาอื่นๆตามมาอีกด้วยครับ
เรารู้สึกเสียใจที่ลูกทำกับเราอย่างนี้ เราก็เตือนเขาแล้วว่าอย่าออกไป ถึงจะไปดูก็นั่นแหละ แต่ก็ต้องเดือดร้อนไปกับเขาด้วย แล้วเราก็เป็นมอไซค์วินเราก็เข้าใจว่าเอาลูกออกไปต้องไปทำความเดือดร้อนคนอื่นเขา แล้วเนี่ยเป็นไงก็ต้องเดือดร้อนขึ้นมาอีกแหละเพราะว่าต้องไปหาเงิน กู้หนี้ยืมสินมาประกันตัวเขาออกมา ขอฝากเตือนเด็กๆไว้ด้วยละกันเด็กแว้นทั้งหลาย ออกไปข้างนอกนะไปสร้างความเดือดร้อนคนอื่นเขาอะคนอื่นเขาจะพลอยเดือดร้อนไปด้วย ตัวเราเจ็บเนื้อเจ็บตัวไม่เท่าไหร่ทำให้คนอื่นเขาต้องเจ็บเนื้อเจ็บตัว อาจจะสูญเสียถึงชีวิตได้ ว่าอย่าออกไปเลยสงสารพ่อแม่เถอะ
น้องๆครับ น้องๆหลายคนเคยไปชมการแข่งขันมอเตอร์ไซค์บนท้องถนนกันมาแล้วนะครับ โชคดีนะครับที่น้องๆยังไม่ถูกจับ แต่น้องจะโชคดีอย่างนี้ตลอดไปหรือไม่คิดกันเอาเองนะครับ นอกจากนี้นะครับการเที่ยวเตร่ในเวลากลางคืน อาจทำให้น้องๆเกิดอันตราย รวมไปถึงกระทำผิดได้มากยิ่งขึ้นด้วยครับ เพราะฉะนั้นยังไงนะครับ คิดซะก่อนครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้ากับรู้ก่อนผิด คิดก่อนทำวันนี้สวัสดีครับ